อืม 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 สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน ใครว่างเข้ามาคุยกันได้นะครับ อยู่ไหนครับ ตอนนี้เพิ่งกำลัง มาถึงบ้านนะครับ นี่ไปข้างนอกมานะครับ ก็เลย มาไลฟ์ซะหน่อยนะครับ ก่อนลงจากรถนะครับ ที่ประจำนะครับ ชอบนั่งในรถนะครับ ชอบนั่งในรถนะครับ มีใครคิดถึงกันบ้างไหมนะ ที่เก่าที่ประจำนะครับในรถนะครับ มีใครชอบนั่งในรถเหมือนผมไหมครับ ผมชอบนั่งในรถมากเลยนะ คือเหมือน มัน บรรยากาศมันแบบ มันเงียบดีครับ แล้วก็แบบฟังเพลงอะไรเงี้ย มันชิลดี ชอบนั่งในรถนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ คิดถึงทุกคนเลยมาคุยด้วย แวะมาคุยด้วยแป๊บๆนะครับ เลยแวะมาคุยด้วยนะครับ วันนี้ทำอะไรบ้าง วันนี้ ตื่นมาครับ แล้วก็วันนี้มีงาน แต่ไม่บอกนะว่างานอะไรต้องรอติดตามนะครับ เพิ่งเลิกนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งกลับนะครับ ฝนตกไหมวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกเลยครับ แต่ว่าอากาศเหมือนจะเย็นๆนะ วันนี้เย็นๆ ตรงนู้นฝนตกเลยครับ อุ้ยนิว สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ คิดถึงทุกคนเหมือนกัน มีงานคู่ไหม ไม่บอกครับไม่บอกต้องรอติดตามนะครับ ต้องรอติดตามนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์ โอ้ยมืดจังโอเคเราต้องนี่ผมชะโงกหน้ามาอยู่นะครับเพราะว่าแสงไม่มีนะครับเราพึ่งแสงจาก โคมไฟนะครับนี่ เพราะไม่งั้นนะสมมุติถ้าผมปิดไฟนะมันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน จะแบบไม่เห็นอะไรเลยนะครับบรรยากาศมันก็จะ มืดไปหน่อยนะครับ โอ้ ไม่ชอบนั่งในรถค่ะแต่ชอบพี่ <laughs> งั้นหลังจากนี้ก็ต้องชอบนั่งในรถแล้วใช่ไหม <laughs> ฮัลโหล from Cambodia นะครับ Hi Cambodia Miss you นะครับ Miss you บางทีผมก็ เพลียกับรถตัวเองนะครับเพราะว่ามันแคบเหลือเกินนะครับ เวลาจะไลฟ์ ตอนนี้ผมก็นั่งแบบ ชะโงกหน้ามาตรงพวงมาลัยนะครับเพราะว่าพื้นที่มันเล็กเหลือเกิน นั่งไม่ค่อยสะดวกนะฮะนั่งไม่ค่อยสะดวก อยากจะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย ไม่รู้คิดถูกหรือคิดผิดนะครับใช้งานจริงนี่ ลำบากเหมือนกันนะครับคันนี้เนี่ย <laughs> ชอบนอนในรถโอ้โห ใช่เลยนะครับผมก็ชอบนะครับนอนแบบ เอนนะครับฟังเพลง แต่ว่าไม่ได้นอนหลับไปเลยนะเพราะว่าต้องขับเองนะครับ เราเป็นนั่งเป็นเพื่อนได้ไหม มาสิครับมานั่งด้วยกันมานั่งเป็นเพื่อนกันนะครับ มานั่งเป็นเพื่อนผมแล้วนะครับ ทานข้าวหรือยัง นี่เลยครับพูดถึงข้าวนี่กับข้าวผมนะครับเวย์โปรตีนนะครับนี่ผมกินเวย์ เป็นข้าวนะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงแบบ ลดน้ำหนักนะครับผมจะจริงจังละ จะกลับมาลีนแบบ จริงจังแล้วนะครับทุกคน คอยติดตามนะครับ ก็เล่นมาได้ประมาณเริ่มกลับมาออกมาประมาณ 3-4 วันแล้วแต่ว่าตอนนี้จริงๆผมอยากกลับไปออกกำลังกายต่อนะแต่ว่า โดนฉีดวัคซีนไปครับก็เลย มึนครับโดนฉีดวัคซีนไปก็เลยแบบ เพลีย ตอนนี้ก็จะต้องพักก่อนนะครับ พักร่างกายก่อนแต่ว่าเชื่อคิดว่าอีกวันสองวันน่าจะกลับมาออกปกติได้นะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะดูแลสุขภาพเช่นกันนะครับ วันนี้งาน happy ไหม happy ครับ happy happy ทุกวันอยู่แล้วครับได้ทำงานนะครับ happy ทุกครั้งที่ได้ทำงานอยู่แล้วนะครับ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยสบายมากครับผม สบายมาก ถึงบ้านยังคะถึงแล้วครับผมตอนนี้อยู่บนรถนะครับก็ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะลงแล้วแต่ว่าแวะมาคุยกับทุกคนก่อน นะครับคิดถึง <laughs> นั่น ในรถมันเย็นครับในรถมันเย็นนะครับ เฮ้ย เย็นนะครับ กินข้าวหรือยังครับก็กินไปละครึ่งหนึ่งนะครับเหลือครึ่งขวด เดี๋ยวว่า เดี๋ยวคงกระโดดอีกครึ่งขวดนะครับ งานเดี่ยวหรืองานคู่คะงานคู่หรือเปล่านะ อันนี้ไม่บอกไม่ได้จริงๆนะครับต้องคอยติดตามนะครับไม่อยากจะ spoil เยอะนะครับ spoil เยอะเดี๋ยวจะไม่ลุ้นกันนะครับ ถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคน Say hi for Indonesia Hi Indonesia นะครับ Love you Indonesia นะครับ นี่4 นิ้วเลยนะครับ Miss you so much นะจ๊ะ Miss you too ครับผม Miss you too นะครับ Selamat malam ครับ Selamat malam Love you too นะครับ คุณฉีดวัคซีนหรือยังฉีดไปแล้วครับฉีดไปแล้วครับตอนนี้ก็เพลียครับ ผลข้างเคียงวัคซีนนะครับ Hello from Cambodia. Hi Cambodia. I love you. Love from Thailand นะครับ Can you say something to your Myanmar fan? Nice to meet you. I miss hope I will go there in the future. Love from Thailand นะครับ Love Myanmar นะครับ ปิดไฟแล้วหล่อมาก แล้วถ้าเปิดไฟ ถ้าเปิดไฟนะครับถ้าเปิดไฟยังไงเอ่ย <laughs> เปิดไฟยังไงนะ ครับนี่ห่าวนะครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังเข้ามาดูอยู่นะครับ How are you? I'm very well, thank you. And you? Are you good today? นะครับ TMO นะครับ TMO Hi from Philippines. Hi from Philippines. เอ้ย ไม่เอานะ อยากไปตามงานแล้ว อยากเจอทุกคนเหมือนกันนะครับน่าจะเร็วๆนี้แหละผมว่าไม่เกินสิ้นปีนี้เชื่อผมว่าเราได้เจอกันแน่นอนนะครับคิดถึงคิดถึง คิดถึงการพบปะผู้คนนะครับ มีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้เจอผู้คนเพราะว่าผมเป็นพวกแบบว่าไม่ค่อยชอบอยู่คนเดียวนะครับ ผมชอบเข้าสังคมชอบเจอผู้คนครับชอบพูดคุยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ซื้อรถใหม่เลย โอ้โหเดี๋ยวรอมีตังค์ก่อนนะครับเดี๋ยวรอมีตังค์ก่อน แต่ว่าคันนี้ผมก็รักนะครับผมก็รักของผมนะถึงมันจะนั่งไม่ค่อยสบายหรือว่า ถึงมันจะ ล็อกไปหน่อยนั่งแล้วปวดหลังนะครับแต่ผมก็นะ รักเราก็รักมันในแบบที่มันเป็นเนี่ยแหละครับ Can you teach us some nice Thai phrases? สวัสดีครับ equal to hello นะครับสวัสดีครับ equal to hello. You can say that to your Thai friends นะครับ ปั่นหุ่นถึงไหนแล้วคะ ถึงไหนถึงกันครับบอกเลยนะครับถึงไหนถึงกันครับอีก 2-3 เดือนบอกเลยว่า จะกลับมานะครับจะกลับมา ลีนกว่าเดิมนะครับ เต็มที่มากๆนะครับหมอธนูซีซั่นนี้นะครับ หมอธนูยังไงต้องผอมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน ถ้ามีคันใหม่ไหมคือถ้าคันใหม่ผมว่าคงต้องเป็นพอร์ตแล้วนะครับจริงๆ ต้องเป็นพอร์ตแล้วครับจริงๆเพราะว่ามีคนเพราะว่าไม่ได้พอซื้อเองนะครับเพราะว่าจะไปขโมยเขามานะครับ จะไปขโมยพอร์ตมาขับนะครับ ถึงนะครับคิดถึง ลิสนะครับลิส โมซาร์ทนะครับลิซาร์ทนะครับ ตอนนี้ผอมเท่าบาสยัง ผอมเท่าบาสยังเหรอครับ ผมไม่รู้จะตอบยังไงดี ผมว่านะ ผอมเท่าบาสมันต้องผอมเท่าบาสอยู่แล้วครับผมต้องผอมเท่าบาสอยู่แล้วนะผมต้องผอมกว่าบาสสิ ผมต้องผอมกว่าบาสอยู่แล้วนะครับ ขอมานั่งในใจคุณดุลได้ไหม มาสิครับมานั่งได้มานั่งได้เลยนะครับ นั่งได้เลยมีเก้าอี้นะครับมีเก้าอี้ให้หลาย พักผ่อนเยอะๆนะครับพักผ่อนเยอะเช่นกันนะครับทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ไม่อยู่แก๊งเด็กอ้วนแล้วเหรอ ตอนนี้ขอ leave แก๊งเด็กอ้วนแป๊บนะครับดุล leave the group นะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับบอกว่าแป๊บหนึ่งขอตัวแบบ ขอตัว sign out จากกลุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ไฟเราคุยกันเยอะแล้วนะวันนี้ตามมาป่วนถึงในไลฟ์เลยนะครับผมไม่อยากจะบอกทุกคนให้สแปมพี่นะเพราะว่าวันนี้ผม ไม่ได้แล้วผมไม่อยากแกล้งพี่ฝ้ายนะครับแกล้งพี่ฝ้ายไปเยอะนะครับ โอเคนะครับทุกคน ดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองนะครับผมนั่งอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยทันผมไล่แป๊บ โอ้โหโอเคโอเค โอเค เราเลื่อนมาถึงล่าสุดแล้วนะครับหนีห้าวนะครับหนีห้าว สวัสดี นะครับ พี่ดุลปวดไหล่ไหมไหล่โดนจอ <laughs> ยังไงดีครับ ไปไม่เป็นเลย <laughs> ไหล่โดนจอนะครับไหล่โดนจอ เข้าใจพูดนะเข้าใจพูด ฮะ อ๋อโอเคโอเคพี่ฝ้ายไลน์มานะผมตกใจนะ ตกใจโอ้โหนึกว่าจะอะไรนะครับตกใจ ทักมาทวงนะทักมาทวงนะฮะ สวัสดีนะครับ ทุกคน อย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะใครยังไม่กินข้าวอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะครับ กินข้าวกันเยอะๆนะครับจะได้แบบเข้าแก๊งเด็กอ้วนไม่ใช่จะได้แบบโตไวๆนะครับทุกคน โอเค นะ <laughs> นึกว่าใครไลน์มาไม่ได้นึกว่าใครไลน์มาก็พี่ฝ้ายไลน์มาเลยตกใจแบบไลฟ์อยู่แล้วเอ้ยกระตุกนะนึกว่าสแปมนะก็เลยแบบสะดุ้งไปนิดนึงนะฮะ ช่วงนี้ก็ทุกคนอาจจะเห็นผมกลับมาเล่น TikTok บ่อยนะครับเพราะว่าคือล่าสุดอะต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เจอช่วงที่ผมอยู่บ้านประมาณเดือน2เดือนอะผมไม่ได้เจอใครเลยใช่ไหมแล้วคราวนี้พอผมกลับมาเจอพี่บิ๊กบอกว่า ลืมรหัส TikTok ไปแล้วเหรอแบบ พี่บิ๊กถามว่าผมลืม account ไปแล้วเหรอผมก็เลยแบบ เออครับโอเคผมลืม account ไปจริงๆด้วยนะครับลืมไปว่าเคยสมัคร TikTok นะครับ ก็เลยโอเคตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับเรากลับมาเป็นดาว TikTok นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอาจจะเต้นไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็มาดุกดิกดุกดิกแล้วกันนะครับทุกคน โอเคนะครับ ทำไมมืดจังผมอยู่ในรถผมไม่มีไฟ มีไฟอยู่แค่2ดวงเล็กๆนะครับ สงสัยผมต้องแบบจุดเทียนนะครับจุดเทียน หมอธนูซีซั่น1ผอมไปนิดใช่ไหมอยากให้เอวน่ะหนากว่านั้นอีกนิดก็ได้จัดไปฮะเดี๋ยวจัดให้แบบพี่คริสเลยดีไหม จัดให้แบบพี่คริสเลยเอวหนาแบบพี่คริส หรือทอนั่นเองนะครับ <laughs> หยอกนะครับหยอกหยอกได้ครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยว จะหนากว่านั้นนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะหนากว่านั้นนิดหนึ่ง Selamat malam นะครับ Selamat malam can you say Selamat malam to Indonesia fans Selamat malam นะครับ to Indonesia fan นะครับ love you from Thailand นะครับ พรุ่งนี้เรียนแล้วขอกำลังใจหน่อยได้ไหมตั้งใจเรียนนะครับสู้ๆทำได้นะครับเอาไป2นิ้วเนี่ย ให้4นิ้วเลยดีกว่าจะได้ตั้งใจเรียนนะครับ เข้าใจไหม โอเค ครับก็แวะมาทักทายนะครับ เดี๋ยวไว้คุยกันนะทุกคนผมแวบๆมาให้หายคิดถึงเฉยๆนะครับรักทุกคนนะครับก็อยากเจอ นะครับ ดูแลสุขภาพด้วย นะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน